สวัสดีค่ะ วันนี้มา ออกกำลังกายก็เลย เอาบรรยากาศสวนญี่ปุ่น ที่สวนหลวงรเก้า มาฝาก สวยงาม มีที่ให้อาหารปลาตรงนี้ นี่เป็นศาลาควายรัก
เออสมควรไส้แตกแล้ว
เออสวย
อ่าใช่ หญิงซีฮ่องเต้ เดินชมสวนญี่ปุ่นกันนะคะทุกคนนู่นทางประตูทางเข้า